สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการสวิตนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับวันนี้มาเจอกับนาฬิกาสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับคือแบรนด์เท็ n โน e นะครับซึ่งตอนหลังอาจจะไม่ใช่นาฬิกาที่ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ร้อแล้วก็จริงนะครับอาจจะมีเอเซมเบอร์ที่ไปประเทศจีนบ้างนะครับแต่วานาฬิกาแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับ,บนาฬิกาเท็ n โนต ระบบอโตเมตินะครับที่หน้าบัตเป็น2ทูโทนนะครับสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ตรงกลางจะไล่เฉดสีอ่อนนะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสร้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับเรามาดูขั้นตอนของการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้แบบทุกขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ช่างได้รับนาฬิกาจากลูกค้ามาก็คือต้องเช็คเวลาเบื้องต้นก่อนนะครับว่านาฬิกามีกําลังอยู่เท่าไหร่นะครับเรทอยู่เท่าไหร่แล้วก็บิดเออร์เรอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้อาการเบื้องต้นนะครับบิดเออร์เรอร์อยู่ที่ 2.5นะครับเรทเดินช้าไป134วินาทีนะครับ mm hmm. ก็คือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบเยอะมากเลยนะครับ mm hmm. คือเครื่องไม่มีกำลังนะครับอมพลจูด mm hmm. ก็อยู่ที่127นะครับ ตื่อมาวิ่งไม่นิ่งนะครับเพื่อ,อาการเบื้องต้นเครื่องไม่มีแรงนะครับเครื่องไม่มีกําลังช่างเลยต้องทําการถอดกระปุกรานออกมาล้างแล้วก็วนลานใหม่นะครับเพื่อเพิ่มแรงบรีบปัดของระบบลานนะครับเพราะว่าเมื่อในกาใช้ไปนานๆนะครับอาการลานล้าจะเกิดนะครับแล้วก็เรือนี้ทิ้งไว้ไม่ได้สวิตนานนะครับทำให้บางจุดนั้นมีคราบสนิมที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเช่น จุดแป้นทับจักรที่เป็นจุดของคอไก่นะครับจะมีส่วนที่สนิมเข้าไปอุดตันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทําให้นาฬิกานั้นตั้งเวลาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็การขึ้นลานไม่เสถียรน,นะครับเราเลยต้องทาการล้างเครื่องทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นแป้นทับจักรหรือว่าส่วนที่เป็นอะไรชุดจักรต่างๆนะครับรวมถึงกลไกขึ้นลานนะครับมาดูขั้นตอนอการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับเรือนนี้เซอร์วิสโดยอาจารย์ปังนะครับ เมื่อนาฬิกาสวิตเสร็จแล้วนะครับก็ได้ทําการเทสทดสอบเวลาอีกครั้งนะครับตอนนี้กําลังเพิ่มขึ้นมาถึง260กว่ากว่านะครับประมาณ264นะครับบีเออร์เรอร์นะครับจะอยู่ที่0.1นะครับส่วนบวกลบนาฬิกาที่เดินเร็วช้านะครับก็จะอยู่ที่ไม่เกินบวกลบ0.5นะครับก็ผ่าน ขั้นตอนมาตรฐานการจูนนาฬิกานะครับก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับมือลูกค้านะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับทําให้ช่างต้องทดสอบเวลาในการใช้จริงอยู่ที่2วันนะครับแล้วก็ทดสอบทุกหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังหรือว่า45องศาในการใส่นาฬิกาจริงนะครับเพราะว่านการจริงนั้นลูกค้าจะต้องใช้แบบหมุน 360องศานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทสเฉลี่ยค่าการเดินทุกรอบของวง360องศาในการใส่นะครับแล้วก็มีการรับประกันการเซอร์วิสอยู่ที่1ปีนะครับนาฬิกานั้นควรจะเซอร์วิสทุกๆ3-5าถึงหปี1ครั้งนะครับสำหรับนาฬิกาออโตเมติกนะครับส่วนนาฬิการะบบคอร์สนะครับควรจะเซอร์วิสทุกๆ2ปีในการเปลี่ยนฐานนะครับแล้วก็ควรล้างเครื่องทุกๆ4สีปีครั้งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เซอร์วิสควรจะเปลี่ยนส อยยางทุกครั้งนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับเพราะว่าการเปิดนาฬิกาแต่ละครั้งนะครับอาจจะทําให้ซิวยางเสื่อมสภาพได้นะครับแล้วถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแ,รแบรนด์จากทาง m o d i f y Watch c o m p a n y Limited สามารถส่งงานมาทําได้ที่ f a c e b o o k Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ w w w m o d i f y k e w a t c h c o m นะครับเราจะมีคลิปสวิต์ดีๆนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมกับเรอบ,บริษัทนาฬกาที่สวิตให้ทุกท่านฟังนะครับฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook, YouTube, Instagram แล้วก็ t i k t o อกนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ารานไปก่อนสวัสดีครับ